ให้คุณฟัง
ยอยจ่ายก็ดีแล้ว
สรุปเขาจ่ายคนฟ้องนะไม่ได้จ่ายคน
ใช่
ไม่คุณคุณจะ
ดีนะ
สามเดือนมันฟรีอ่ะ
ผมผมไม่ผมจะบอกให้คุณฟัง
ตกประวานให้เลย
คุณเชื่อผมหรือคุณเชื่อคนที่โกงคุณ
อ่
อ่ะอะไรนะ
อ้าวคุณคุณเชื่อผมหรือคุณเชื่อคนที่โกงคุณ
า เออ
อ้าวผมผมพูดต่อหน้าคุณอย่างเงี้ย
ก็ต้อง
ก็ ผมไม่ได้เชื่อเขาเพราะว่าถ้าผมผมแค่ผมได้คุยกับมันมันวิ่งหนีไปแล้ว
ใจดีเขาบอยแค่ใจดียกหนี้ให้
เออ
ไม่ได้ยกไอ้ยี่หาไม่ได้ยกมันไม่จ่าย
ไม่แต่มันอ๋อ
ใช่ป่ะ
กูไม่ได้ยกหนี้ให้
คุณต้องเชื่อผม
มันแค่บอกว่ามันเล่าว่าอย่าฟ้องมันเลยมันมีครอบครัวมีลูกฝาแฝดมีลูกสามคนอะไรแล้วมัน
ใช่ป่ะ ถูกถูกถูก
แล้วมันก็น่าสงสารวันที่มันหนีนะมันโกงผมมันวันที่มันหนีมันมันเอาพระทั้งหมดที่มันโกงเขามาไว้ที่ผม แล้วบอกว่าอาจารย์บอยช่วยเก็บพระก้อนนี้ไว้หน่อยมันเอาไว้ทำทุนในอนาคตบอกไอสัตว์มึงโกงกูอยู่นะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรผมก็สงสารมันผมบอกแล้วมันบอกว่ามันจะทยอยผ่อนให้ผม
อืม อันนี้ไม่ได้นั่น ไม่ได้
มันจะทยอยผ่อนให้ผมจากวันนั้นจนวันเนี้ยสิบกว่าปีละยังไม่ได้สักบาทเลย
กำลังจะเริ่ม
มันมันหนีไปแล้วพี่
ไม่หรอกคนที่
แล้วมันก็จ่ายทางนี้แล้วโอ้โหคนนี้บอกฟ้องปุ๊บจ่ายเลย
ก็ทางนี้เขาแจ้งความมาแจ้งความเขามีหลักฐานมีอะไรก็ฟ้องได้ไง
โอ้
กูหลักฐานทิ้ง
ถ้า
คือพวกนี้บางคือพวกนี้บางทีอ่ะเรา
ไปหมดเลย
สามเดือนถ้าไม่แจ้งมันฟรีเลยไง
เราเราได้ไหมมันก็แทบจะไม่ค่อยได้เลยหรอก
นี่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่น ตอนหลังขายไม่ได้เลยพระ
เพราะว่าเวลาพอมันไปนั่นจริงอ่ะ
พระตอนนี้เหลือไม่เกินหมื่นแล้วอ่ะ
ล้านหนึ่งผ่อนเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นใช่ไหมบางทีเราก็เห็นว่าอย่างนั้น
นี่เจอคือพี่ก่อนเจอเจอ เจอ
เราก็ต้องให้โอกาส แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร
เฮ้ยไปช่วยดูหน่อยดิ
มันไม่มีหรอกใครมันลูกหนี้มันจะ
เรื่องเป็นยังไงครับ
ผ่อนตรง
อ่ะอันนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วอันนี้ต้องบอกว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ สัมภาษณ์คุณอีกครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปนะจากร้านผมไป
ผมจะไปแล้วผม ผมอันนี้ไม่ได้ครับนะ
ก็คือเขาบอกว่า อันเมื่อกี้ถามอะไรวะ
อนาคต
อนาคตวงการพระเครื่องจะเป็นยังไงอ่ะคุณพูด
ผมบอกให้วงการพระเครื่องก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่
เป็นดีกว่าเดิมเพราะว่าวงการพระมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้เรื่องดี ทุกวงการแหละถ้ามันไม่ดีมันจะอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมครับ
อืม
ถามว่าต่อให้มีคนโกงอีกหลายคนอีกเป็นห้าคนสิบคนเนี่ยวงการพระมันก็อยู่ได้ นะครับแต่คนที่อยู่ไม่ได้คือคนที่โกง
อืม ถูกต้องโอ้โห
ผม ผมพูดประมาณนี้นะครับวงการสมมุติว่าเราอยู่วงการตำรวจ วงการตำรวจอีกสิบปีไปไง
อ่าพูดถึงตำรวจตำรวจนั่งอยู่นี่
ตำรวจก็เป็นเหมือนเดิมแต่ตำรวจไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้
อ
ก็แค่นั้นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่มีอะไร
ืม อืม
มันทุกอย่างเป็นผลของการทำของตัวเอง
วง ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวใช่ไหมครับใช่ไหมครับอยู่ที่ตัวคุณจะอยู่ในที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนดีคุณอยู่ได้
อ่า
จนกระทั่ง คุณเลิกจะอยู่
ให้มองกล้องนี้ด้วยมองกล้องนี้ด้วยนี่
แต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีอะ
ไอ้นี่ของใครนี่ของใครคืนก่อนเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่
เยอะ คุณอยู่ที่ไหนคุณก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้คุณก็รู้อยู่
เดี๋ยวก่อนพูดว่าวงการพระจะเป็นยังไงนี่กัน
สวัสดีครับพี่ต้นพี่บอยเหมือนฝาแฝดเลย
ไม่ไม่ผมเปรียบเทียบให้ฟัง
อ๋อโอเค
สังคม <coughs> ตัดสินแล้วตัดสินเลย
อืม
จำคำผมไว้ เขาไม่สนใจหรอกว่า อนาคตเนี่ยคุณจะเป็นยังไง
อืม
แต่เขาตัดสินถ้าเขาตัดสินคุณไปแล้วเนี่ย นะครับโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนคำตัดสินนั้นมันไม่มีอีกแล้ว
ยื่นอุทธรณ์ได้ไหม อุทธรณ์ได้ไหม
คุณต้นสัจธรรมสุขมากครับอันนี้มีลูกเพจคอมเมนต์มา
ไม่ใช่คุณพูดแบบศาลเลย ตัดสินแล้ว
ไม่ ไม่
ขึ้นบ่อย
ศาลครับ
เข้าขึ้นศาลบ่อย
คือสารบ่อย
ขึ้นศาลมันต้องมีหลักการมันไม่ใช่อยู่ๆไป
อ่า
อ่าเป็นไงล่ะ
คุณไปยืนร้องไห้ศาลก็ไม่เห็นใจถ้าคุณไม่มี
อ่า
เราต้องมีเหตุและผลใช่ไหมครับ
ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่มีข้อเท็จจริง
อ่าหล่อหล่อตรงนี้แหละหล่อตรงนี้แหละ
ผมผมบอกไว้ให้
พูดมาตั้งนาน พูดมาตั้งนานมีใครเข้าใจสิ่งที่เขาพูดบ้างไหม
โอเค วันนี้เนี่ย ผมไม่รบกวนเวลาที่ร้านและและเดี๋ยวมีโอกาสเราเจอกันนะ
นั่นน่า
โอ
ครับ
ไม่รบ้กวน
ย
ผมคาดว่า
ด้วยหรอก
ผม
ไม่รบกวนด้วย
ก็ ตอนนี้ผมกำลังจะหาว่าเราจะไปโกงใคร
นั่นน่าเสียต้น
ช่วยช่วยกดกดกดไลค์เป็นกำลังใจอาจารย์ต้นหน่อยนะเขา
ไม่ต้อง
อ่า
ฝากมา
กด
คือขอให้ทุกคนให้กำลังใจเขาหน่อยเพราะว่าเนื่องจากเขาอาจจะโดนโกงไม่เยอะสำหรับเขานะสำหรับสำหรับผมมองว่าเขาโดนโกงเยอะ
กดกดกดมาหน่อย กดกดกดมาหน่อย
อ่ะ
นะครับก็แต่ที่ผ่านมาเขาเขาก็ถือว่าเขาอยู่ในวงการพระมายาวนานนะครับแล้วก็ยืนหยัดด้วยความจริงและความถูกต้องแม้ว่าจะโดนโกงเยอะก็ตาม
จริง นี่ไม่ได้
นะครับเขาก็ยังกลับมาได้เสมอนะครับอย่างที่ผมบอกเสมอว่าหลังจากดราม่าหรือหลังจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโกงกันเนี่ยหลายหลายหลายพันล้านที่มันเกิดขึ้นในวงการพระ
เนี่ย
แต่หลังจากนี้ไม่นานวงการพระก็จะกลับมาแพงกว่าเดิมราคาพระก็จะกลับมาขึ้นและแพงกว่าเดิมทุกครั้งตั้งแต่การโกงเมื่อสามสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วยี่สิบปีแล้วจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้หลังจากนั้นหลังจากเนี้ยอีกผมว่าไม่เกินสองปีอ่ะ
ไม่ไม่
ปีสองปีเนี่ยราคาพระก็จะกลับมาแพงกว่าเดิมทุกครั้ง
ดังนั้นต้องรีบเก็บพากันนะครับช่วงนี้ราคาลงอ๋อไม่เกี่ยว
โอเค ไม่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 อะไรมึงจะพูด
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บคุณคุณ
ไม่ได้หามึงชอบพูดอะไรกัน
เขาเรียกว่าเป็นการทำนายแล้วคุณคอยดูว่าอ่ามันจะจริงหรือเปล่า
อ๋อการทำนาย ว่ามันเป็นลูปอ๋อ
คือต้องบอกว่า
เข้าใจแล้ว
โอเค
ในวงการพระมันมีการโกงกันทุกยุคทุกสมัยแหละและบทเรียนของการโกงก็คือคนที่โกงมันจะอยู่ไม่ได้ แต่คนที่อยู่ได้คือคนที่ไม่ได้โกง เท่านั้นเองนะครับแล้วความจริง
มึง
นี่
ไม่เอาแบบเสียมึงล่ะใครก็โกงไม่ได้เอาแบบเสียมึงเหรอเสียมึง
อ่ะ อ่ะนี่เป็นไง นี่รู้จักกันพ่อก็เลยเนี่ย
เออ
รู้จักรู้จัก
นี่รู้จักกันพ่อก็เลยเป็นเพื่อนกับพ่อก็เลยเนี่ย
ก็
เออเป็น
เฮ้ย
พูดตรงทุกทุกทุกวันเนี่ย
เพื่อนกับพ่อก็เล่น เล่นกันแต่อยู่เจริญ
นี่เป็นไง
ที่ที่ผม
เจริญนครห้านะ
ที่ผมโกง
ผมไปเล่นบ้านเขาเขายังไม่อยู่ท่าพระจันทร์ไงนะพ่อเขาล่ะ
ที่ผมโกงคนไม่ได้เนี่ย เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะผมไม่อยากให้ใครมาด่าพ่อผม
อ่า
อ่า
เข้าใจเปล่าเพราะว่าพ่อเราทำทำ
ทำดี
ทำดีมาตลอด
ทำทำดีใช่ป่ะ
มาเสียเสียชื่อพ่อเราไม่ได้
เออมันจะมาเสียที่เราเนี่ยมันไม่ได้ นะครับผมฝากไว้ให้คุณทำอะไรคุณก็นึกถึง
อ่ะ อ่านึกถึงพ่อถึง
เออ
ครอบครัว
แม่มึง
เออนึกภาษาชาวบ้านเลย
อ่านึกถึงพ่อถึงแม่มึงใช่ไหมถูกป่ะ
นะครับใช่
อ่า
ถ้ามึงถ้าคุณทำแล้ว คุณทำให้ครอบครัวคุณเดือดร้อนให้พ่อให้พ่อแม่คุณเป็นทุกข์ให้เขามาด่าพ่อแม่
อืม อืม
ด่าลูกหลานโคตรเง่าสักหลาดเนี่ยอย่าไปทำ
อืม
ใช่ไหมคุณ
อันนี้อันนี้ตอนแรกเหมือนจะเท่แล้วตอนนี้เริ่มด่าคนแล้วนะเริ่มด่าแล้วเนี่ย
คุณคุณคุณทำดีเนี่ย คุณทำดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชมคุณซะทีเดียวเขาก็ชมพ่อแม่คุณ
อ่า อ่า
ชมเมียคุณ
อ่ะชมเมียทำไมวะ
อ้าว
ดูแลกันดี
ได้ ได้ผัวดี
อ
ใช่ได้ผลดี
ใช่ป่ะ
๋อ
ใช่ป่ะชมลูกเอ้ย
เออ
ที่ปรึกษาดีลูกค้ากัน
เออเป็นเป็นลูกเป็นพ่อที่ดีมีลูกที่ดี
เออได้ผัวดี
ผมฝากไว้วันนี้ไปแล้วโชคดี
โอ้ยผมเดียวเลย
ครับเขา
เฮ้ย